เคยดูไพ่หลายแบบดูดวงหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่านี่น่าจะแบบ เป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยดูมาแล้วอะค่ะ
แล้วพอพวกเราดูก็รู้สึกว่า มันตรงมากเลยเหมือนอาจารย์เข้ามาอยู่ในใจพวกเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความสนใจในศาสตร์นี้
เป็นไพ่ที่ดูแล้วมันไม่ซับซ้อน แล้วก็อาจารย์ดูได้แม่นมากครับ
ดูคลิปที่มันเด้งขึ้นมานะคะ มันแม่นมากแม่นคือยังไงคะอาจารย์ไม่ได้ทำนายอดีตหรือปัจจุบันแต่อาจารย์ทำนายอนาคตเดือนนั้นเดือนนี้เดือนนู้นจะเกิดอะไร ก็เลยลองดูซิว่าเดือนไหนที่มันไม่เกิดเราจะฉกฉวยในการทำกิจกรรมแล้วปรากฏว่ามันแม่น
แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์อธิบายสอนได้แบบเข้าใจง่ายๆ คัด point จากหนังสือออกมาทำให้เรา เรียนรู้ได้เร็วขึ้นจำไพ่นั้นๆได้มากขึ้นนะคะ
เวลาเขามาหาเราครั้งแรก เราจะรู้ว่าเขามาหาเราด้วยเรื่องอะไร หรือเขาวิตกกังวลด้วยเรื่องอะไร10 ล้านจะทำไงเป็น100 ล้าน มี1,000 ล้านจะทำให้เป็นหมื่นล้าน วันๆคิดแต่เรื่องเงินจะทำอะไรดีจะหาเงินงกเงินนั่นเอง พอได้12ตำแหน่งแล้วไพ่ตำแหน่งที่1อยู่ที่ไหน ข้างล่างสุดใช่ไหมครับ คุณก็เอาไพ่ตำแหน่งที่1ไปวางที่ตำแหน่ง วาสนา ถูกไหมฮะ จากนั้นใบที่2ก็ไล่ไปวางไป2 3 4 5 6จนถึง12ตำแหน่ง อยากจะทำอะไรใหม่ด้วยถูกไหมฮะอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยถูกไหมฮะ เห็นไหมจ่ายมา 5,000 เลย
ค่ะ ก็เริ่มจากคุณแม่เลยค่ะคือคุณแม่เนี่ยเป็นแฟนเพจของแฟนเพจอาจารย์ทีนี้เราตอนนั้นเรามีปัญหาแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยนุกลองไปดูกับอาจารย์พรหมญาณสิอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จ่ายตังค่าดูให้อะไรเงี้ยค่ะให้ลูกทั้งสองคนเลยค่ะมีน้องสาวอีกคนนึงแล้วพอพวกเราดูก็รู้สึกว่า มันตรงมากเลยเหมือนอาจารย์เข้ามาอยู่ในใจพวกเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความสนใจในศาสตร์นี้แล้วก็ปกติสนใจโหราศาสตร์อยู่แล้วเคยเรียนศาสตร์อื่นๆมาแต่ไม่ใช่กับอาจารย์นะคะแบบก็เรียนไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็เลยมาตัดสินใจลงเรียนกับอาจารย์พรหมญาณค่ะก็จริงๆไม่มีอะไรง่ายเลยค่ะคือทุกอย่างต้องอาศัยความเข้าใจความจำแต่คิดว่าหลักๆมันอยู่ที่ผู้ถ่ายทอดวิชาค่ะซึ่งอาจารย์พรหมญาณเนี่ยสอนดีมากอันนี้คือไม่ได้อวยนะคะแต่แบบอธิบายแบบเป็นขั้นเป็นตอน1 2 3 4อะไรเงี้ยค่ะคือฟังแล้วแบบมันเรียงเข้าไปในหัวเลยอะไรเงี้ยเราก็ไปอ่านจำก็คิดว่าน่าจะนำมาใช้ได้จริงค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ถ้ามีงบประมาณไม่ต้องลังเลแล้วมาเรียนเลยค่ะรับรองว่าดีแล้วก็สนุกสนานแน่นอนค่ะ
เหมือนคุณแม่น่าจะไปเห็น ad หรืออะไรสักอย่างค่ะคุณแม่ก็เลยบอกว่าลองดูไหมแล้วคุณแม่ก็จองให้เพราะว่าช่วงนั้นไปมีเรื่องทุกข์ใจอยู่พอดีแล้วก็เหมือนพอได้ดูก็แบบรู้สึกว่า ทำไมมันดูได้ละเอียดจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสงสัยก็เลยลองมาดู <laughs> ลองมาเรียนดูรู้สึกสนุกค่ะอาจารย์สอนเก่งมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันละเอียดแล้วก็มันมีเหตุผลมีความง่ายอะไรอย่างเงี้ยในตัวของมันอยู่ ก็ยากค่ะคิดว่าไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็น่าจะอาศัยประสบการณ์แต่ว่ารู้สึกว่ามันสนุกพอได้เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็มันมีเรื่องราวสอดแทรกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเข้าใจง่าย หรืออาจารย์สอนเก่งก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าเอาไว้น่าจะอยากรู้ด้วยเองส่วนตัวค่ะอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองคิดว่าน่าจะไปเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะแบบถ้าเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเดือดร้อนเงินก็สักนิดนึง จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้ามีทุนถึงก็ลองดูกับอาจารย์ก่อนแล้วก็จะพบว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าสนใจก็มาลองเรียนได้เพราะว่าอาจารย์สอนเก่งค่ะสอนสนุกดี
ก็พี่มดนทนัทนะคะ เป็นนักวางแผนการเงิน เป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายค่ะ ช่วงโควิดอยู่บ้านว่างๆ แล้วก็กำลังตัดสินใจว่าจะทำกิจกรรมต่อเนื่องต่อไปยังไง ดูคลิปที่มันเด้งขึ้นมานะคะ ก็เห็นว่าไพ่พรหมญาณเนี่ยมันแม่นมาก แม่นคือยังไงคะ อาจารย์ไม่ได้ทำนายอดีต หรือปัจจุบันแต่อาจารย์ทำนายอนาคต เดือนนั้นเดือนนี้เดือนนู้นจะเกิดอะไร ก็เลยลองดูซิว่าเดือนไหนที่มันไม่เกิด เราจะฉกฉวยในการทำกิจกรรม แล้วปรากฏว่ามันแม่น ก็ตามต่อมาอีกจนกระทั่งได้ศึกษาประวัติอาจารย์ แล้วก็เกิดการทึ่งมากเลยว่า กว่าจะมีไพ่พรหมญาณกว่าจะมีหลักสูตรแบบนี้นะคะ อาจารย์ได้ทุ่มเทแล้วก็ศึกษาอย่างศรัทธาและเชื่อมั่น วันนี้พอมานั่งเรียนเนี่ย ไม่ได้เรียนเพื่อจะไปประกอบอาชีพ เรียนเพราะอยากรู้แล้วก็เรียนแล้วก็ทึ่งไปคิดได้ยังไงทำได้ยังไงนะคะ แล้วโดยเฉพาะเปิดไพ่ครูใบแรกเป็นพระพรหมซึ่งเป็นสิ่งที่เราเคารพรักขนลุกเลยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช่เลยทำไมเราถึงรักท่านพูดแล้วก็น้ำตาจะไหลนะคะ แล้วเรียนรู้เรื่องไหมก็รู้เท่าที่รู้เนาะรู้เท่าที่รู้แล้วก็เข้าใจ แต่สิ่งที่เรามีคือความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าเราเรียนกับคนค้นคิด คนสอน แล้วก็ยังมีตัวตนอยู่นะคะ แล้วก็ยิ่งเรียนยิ่งรู้ว่าอย่าไปหลอกใคร สงสารเขาระวังบาปนะ คือบางคนอาจจะมาเรียนเพื่อประกอบอาชีพ ซึ่งพี่ก็เห็นว่าดีนะคะ เพราะว่าคนทุกข์ในโลกใบนี้มันมากมาย คนที่ชี้ทางสว่าง อย่างเช่นหมอดูคืออาชีพหนึ่งแหละ ที่เวลาทุกข์แล้ววิ่งหา เวลาอยากเติบโตก็วิ่งหานะคะ เวลาสะดุดปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องความรัก ธุรกิจเรื่องลูกนะคะเรื่องสุขภาพก็วิ่งหาหมอดูบางคนมีคำตอบอยู่แล้วแต่ต้องการ confirm สำหรับพี่แล้วนะคะถ้าคนสนใจก็ต้องตัดสินใจพี่ไม่รู้หรอกว่า 20,000 แพงหรือไม่แพงเพราะว่าคิดดูนะคะเรียนกับต้นตำรับเรียนกับอาจารย์นะคะพี่รู้สึกว่าถ้าเราจะไปประกอบอาชีพนะคะเพียงแค่เดือนเดียวคุณก็ได้ต้นทุนคืนแล้วแต่คุณได้อาชีพที่ไปเลี้ยงชีพตลอดชีวิตแล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่พบทางออกสนุกค่ะสนุกค่ะเวลาผ่านไปเร็วมากเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวทานเดี๋ยวเบรกใจของพี่ไม่อยากให้มีเบรกไม่อยากให้มีทานข้าวเที่ยงเลยอยากเรียนอยากเรียนอยากรู้เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ยังคิดว่าถ้าอาจารย์มีคอร์สอะไรที่เกี่ยวกับการดูหัวใจไพ่ต่างๆก็อยากจะลงอีก นะคะ
มุมหนึ่งอยากหาเงิน มุมหนึ่งก็กำลังเครียดอยากจะหมดหนี้ปลดหนี้เร็วๆมุมหนึ่งก็อยากวิ่งไปหาเงินถูกไหมฮะคิดอย่างนี้ไหมครับคุณหมอเห็นไหมเราก็ไปถามเขาว่าเขาจะทำอะไร โรคภัยพิบัติพระอังคารก็ระวังเรื่องของ
หัวใจ
การทำงานหนักการวิ่งของมีคมเลือดอะไรต่างๆคุณเป็นบ่อยไหมฮะ ก็ล่าสุดก็เพิ่งโดน เห็นไหมก็ต้องระวังงานที่คุณทำอยู่อ่ะมันเกิดจากอาชีพการงานที่ทำอยู่ โรคภัยพิบัตินะฮะตำแหน่งที่8พระอินทร์ไปดูในหนังสือนะครับเป็นโรคอะไรนะแต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะครับ ความสุขความสมหวังตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเสี่ยง หมายความว่าตัวเองรู้สึกว่ายังไม่รู้จะทำอะไรจะไม่รู้ทำอะไรจะลงทุนอะไรก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ
สัญญามีเรื่อง หัวใจ สัญญา ใช่ค่ะ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองทรัพย์สิน
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ คือนัทมีอาชีพประจำเป็นพยาบาล ก็คือแบบ สนใจชอบแบบพวกแบบดูดวงดูตามใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบดูมาเรื่อยๆ จนมาเจอของอาจารย์อะแล้วก็มาเจออาจารย์ ในเพจของคุณกราฟ ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อันนั้นอะเป็นอันแรกที่แบบได้ดู แล้วก็เคยได้ใช้กระเป๋าตังค์ของอาจารย์ หลังจากนั้นอะเราก็ติดตามอาจารย์มาเรื่อยๆ เรื่องการดูดวง เราก็รู้สึกว่า ศาสตร์เนี้ยคือมันไม่เหมือนกับของคนอื่นที่อย่างเช่นดูไพ่ยิปซีหรือแบบศาสตร์อื่นๆศาสตร์ดวงดาวศาสตร์ตัวเลข อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่อาจารย์บอกว่ามีมานานมากแต่หายไป แล้วอาจารย์เพิ่งเอากลับมาใหม่ค่ะ แล้วทำให้ คือเรารู้สึกว่ามันเข้าใจง่าย ดูจากหน้าไพ่แล้วเราสามารถแบบ ดูได้เลย แล้วก็มันก็มีความมหัศจรรย์ของไพ่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก เข้ามาเรียนรู้ศาสตร์ คือหนึ่งเพื่อที่จะแบบดูตัวเราด้วยสองก็คือเห็นอาจารย์สัมภาษณ์ลูกศิษย์ ในรายการ รวยด้วยไพ่พรหมญาณคือเราอยากหาอาชีพเสริมอยู่แล้วค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าเราจับทางนี้ได้อีกทางหนึ่งอาจจะเป็นรายได้ของเราอีกก้อนหนึ่งมา2วันเนาะวันแรกเมื่อวาน ก็รู้สึกประทับใจนะคะอาจารย์เป็นกันเองมากแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์อธิบายสอนได้แบบเข้าใจง่ายๆคัดพอยต์จากหนังสือออกมาทำให้เรา เรียนรู้ได้เร็วขึ้นจำไพ่นั้นๆได้มากขึ้นนะคะแล้วยิ่งมาวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เรื่องการวางไพ่เนาะก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะคือนัทอยากจะฝากถึงคนที่อยากจะมาเรียนกับอาจารย์นะคะแต่ว่ายังลังเลอยู่ คิดว่า 20,000 บาทเนี่ยมันแพงไหมเราลองเทียบดูก็ได้ค่ะสมมุติเราอยาก จะซื้อแฟรนไชส์ อย่างหนึ่งอะเราต้องใช้เงินกี่บาทแล้วแฟรนไชส์เนี้ยเราจะต้องลงทุนกับมันไปเรื่อยๆแต่ลองเทียบดูนะคะสมมุติถ้าในคนที่อยากหาอาชีพเสริมจริงๆ สมมุติเราลงทุน 20,000 บาทนะคะในอาชีพเนี้ยแต่ 20,000 บาทเนี้ยค่ะ เราลงไปอ่ะแล้วเราไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่มเลยคือวิชานี้มันสามารถอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตแล้วเราสามารถอยู่กับไพ่ได้ตลอดเวลาแล้วก็เรายังช่วยเหลือคนได้อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะมั่นใจในไพ่พรหมญาณค่ะ ขอบคุณค่ะ